โอ้ง่ายๆเลยครับ ผมบอกเลยว่าโตและกินกลางดิน ตัดเถาวัลย์เผาเศษหินเศษถ่าน นอนบนพื้นเปียกๆชุ่มๆ ผมก็ทำมาแล้ว
การทำอาหารเนี่ยง่ายๆเลยครับพวกไข่เจียวมาม่านะครับสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยคือกะหล่ำปีผัดน้ำปลาครับ
ก็เรียกว่าอาหารเนาะก็เป็นเรียกว่าหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จริงๆอ่ะมีช่วงหนึ่งค่ะที่ชอบแบบว่าไลฟ์ทำอาหารทอดนู่นทอดนี่นิดนึงไหม้บ้าง
ผมเป็นคนไม่ค่อยทำอาหารซะด้วยสิ ก็น่าจะประมาณ สองสาม ปีได้แล้วมั้งครับ
ใจล้วนๆครับ ผมบอกเลยผมต้มไข่นะปึ๊ดออกมาผมหยิบไปต้มยังอร่อยเลยครับ
ถ้าเรื่องของการชิมเนี่ยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่อย่างเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ไม่ปรุงไม่ค่อยรู้รสชาติตัวเองเท่าไหร่จะแบบมาถึงก็ใส่เครื่องปรุงก่อนเลยอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆก็การตกแต่งนะก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของการทำอาหารคิดว่ามันต้องออกมาดูดีแหละแต่รสชาตินี่ <laughs> ไม่แน่นะต้องลองดูค่ะ
อาหารจะอร่อยนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงสิครับ ว่าเราใส่อะไรลงไป แล้วก็จะขึ้นอยู่กับการตกแต่งจานด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอาหารหน้าตามันดูดีเนี่ย มันก็จะเพิ่มรสชาติในการกินมากขึ้นไปอีก
สุดพิเศษเลย เรียกได้ว่าเหมือนเสิร์ฟลงมาจากสวรรค์ แล้วมีแบบเจ็ดสีลงมาที่พื้นเลย ช้อนแรกนะ ผมว่าสติหลุด เผลอๆตื่นอีกทีไม่รู้แล้วอยู่บ้าน ถ้าส่งแท็กซี่มารับแก๊ปมารับไม่รู้เรื่อง <laughs>
การที่เราได้ซอยผักออกมาแล้วมันออกมาเรียงกันหน้าตาสวยงามเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราสบายใจนะเราเห็นแล้วเราฟินนะเราภูมิใจในตัวเองนะครับ
ทุกคนจะต้องบอกว่าอร่อยค่ะไม่งั้นเราจะไปยืนกดดันไม่ก็ไปซื้อกินเองนะคะ
ผมทำอาหารไม่เก่งนะ แต่ผมมั่นใจว่าผมตกแต่งอาหารได้ดีเลยล่ะ ผมว่าผมให้เก้าเต็มสิบเลยล่ะ